เนื่องจากสถานบ้านเมืองนะสถานการณ์ช่วงนี้ไม่ค่อยปกตินะครับนะ ภาพยนตร์วันนี้เราจะฉายเร็วขึ้นนะครับนะสองเพลงส่งท้ายช่วงนี้ครับ
พุทธคุณก่อน ก่อน ใส่ไว้ในมือแบบนี้
มาดูไกลเนาะ จอใหญ่เรามาดูไกล
จะลอยขึ้นมา
ครับ
แล้วจะพุ่ง
เสียงดี อ๋อเคยดูหน่วยนี้ป่ะ
เสกให้ดูเลยดีกว่า
ไอเอส
โอ้
อ๋อ ครับ ไอเอสเนี่ยนะ อ๋อแสดงว่าเคยมาแถวนี้อยู่ อ๋อ ครับ อ๋อนี่อันนี้พี่พี่เป็นแถวคนแถวหมู่บ้านนี้ป่ะ อ๋อวันนี้เขามีเขาเขาเขามีงานอะไรพี่
อะไรวะ ไม่ลอยดีวะ
อ๋อฉลองชมประตูเนี่ยนะ
สงสัยตะกรุดหลับอยู่ โอ้ย
ดูนะ
มั่วโอ้เดี๋ยวเวลากลับบ้าน
<laughs> ฉลองชมประตูนี่นะครับ โอ้คนดูเยอะนะคนดูเยอะนะแต่ว่าแบบจอใหญ่เลยแบบดูกว้างๆอะเนาะพื้นที่มันกว้างอ๋อ อ๋อนี่มาครอบครัวเลยเนาะ
แต่ตอนนั้นที่กูเสกอะลอยขึ้นมา
ขอบคุณครับขอบคุณ
แล้วตอนนี้ไม่ลอยอ่ะ นั่นน่ะดิ
ครับนะขอเรียนเชิญเลยนะครับพี่น้องทุกท่านที่อยู่บนถนนนะก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะทางด้าน ถนนของเราไม่ได้ปิดการจราจรนะครับยังเปิดนะรถจะ สามารถสัญจรได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นท่านก็ระวังกันนิดหนึ่งนะครับ ทีมงานเก็บไฟนี้เรียบร้อยนะครับนะ ก็ เป็นธรรมดานะครับช่วงนี้นะบางพื้นที่นี่ ไม่มีเลยนะครับมหรสพนะที่นี่ก็โอเคนะเจ้าหน้าที่ของเราอนุญาตให้นะฉายได้ก็โอเคครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
สวัสดีครับสวัสดีแซมซายครับ
ออกไปดูให้รู้
สวัสดีมิตรรักคุณผู้ชมหนังกลางแปลงนะครับ
ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
ทุกๆท่านครับ
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
วันนี้มีโอกาสดีอย่างยิ่งครับ แต่ว่ามาช้าสักนิดหนึ่งครับ ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์นะครับ เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก เจ็ด ห้า สาม ศูนย์นะครับ โอ้กับวันนี้จอใหญ่มากครับผมไม่แน่ใจว่าจอกี่เมตรนะฮะ กับ ไอ เอส ภาพยนตร์นะครับ มาดูระบบต่างๆครับวันนี้ผมมาถึงก็สองทุ่มกว่าแล้วครับ
หนังกลางแปลงเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของความบันเทิงที่คู่กับสังคมไทยมานาน
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นกลุ่มไหนชมรมใด ชื่นชอบหนังกลางแปลง
โดยเฉพาะชาวบ้านไม่ว่าที่ใดก็ตาม เมื่อมีการตั้งจอหนังลงบนลานกว้าง และเปิดเพลงดังกระหึ่มในยามเย็น ก็จะกลายเป็นจุดสังสรรค์นัดพบของผู้คนในชุมชน
นะกลางแปลงของวัดดงสระแก้ว
ในอดีตหนังกลางแปลงมีความรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ถือได้ว่าเป็นความบันเทิงที่สามารถเคลื่อนย้ายไปได้ทุกหนทุกแห่ง แต่เมื่อเทคโนโลยีการฉายหนังในรูปแบบใหม่เกิดขึ้น เครื่องฉายหนังวิดีโอเริ่มเข้ามามีบทบาทจึงส่งผลกระทบต่ออาชีพรับจ้างฉายหนังกลางแปลงทันที บางรายก็ต้องเลิกกิจการไปในที่สุด แต่ยังคงมีอีกหนึ่งเจ้าที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อสานต่ออาชีพรับจ้างฉายหนังกลางแปลงตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อจนถึงปัจจุบัน และสามารถปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย
ระบบเสียง เจ็ดจุดหนึ่งนะฮะอ่ามาดูครับ อันนี้ข้างหน้า อันนี้มีลำโพงตรงนี้นะฮะ
เพื่อดึงดูดคนรุ่นใหม่ให้หันกลับมาสนใจหนังกลางแปลง
แล้วสมาชิกหนุ่มหล่อสาวสวยสอบถามที่จุดลงทะเบียนด้านล่างได้เลย
คุณผู้ชมคะได้ยินเสียงอะไรข้างหลังไหมคะ นี่แหละค่ะคือเสียงของความสนุกในค่ำคืนนี้ วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมมาดูหนังกลางแปลงค่ะ แต่หนังกลางแปลงที่พามาดูในวันนี้ ไม่เหมือนที่อื่นอย่างแน่นอน เพราะว่ามันเป็นหนังกลางแปลงยุคใหม่ สงสัยใช่ไหมว่าไม่เหมือนยังไง ตามใบตองเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะใบตองพามาดูหนังกลางแปลงกัน แต่ที่นี่เขาว่ากันว่าคือหนังกลางแปลงยุคใหม่ที่เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ใช้ระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง แสง สี เสียง สมจริง เสมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ชั้นนำกันเลยนะคะ เรามาคุยกับคุณโยธินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเฮียโยธิน
ครับสวัสดีครับ
เฮียโยธินค่ะเป็นผู้นำหนังกลางแปลงมาฉายที่นี่ เป็นหนังกลางแปลงยุคใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครอบครัวผมอะเคยทำหนังกลางแปลงมาก่อน
ค่ะ
ครับตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อ
นี่เป็นการทำงานของ ไอ เอสภาพยนตร์นะครับ
ถึงยุคหนึ่งที่ยุคหนังกลางแปลงตกต่ำ
เนี่ยสวัสดีครับ
ก็จะซบเซาไปก็
ขออนุญาตนะครับผม
ซบเซา
จากช่อง YouTube ครับผมสวัสดีแซมซาย
ผมก็หยุดกิจการไป
ครับผม ตามมาจากศรีสะเกษ
แล้วพี่โยธินมีแรงบันดาลใจยังไงที่จะกลับมาฟื้นฟู
ตำรวจเขาไปให้เปิดเพลงให้ฉายเลย
อ๋อครับผม
หนังกลางแปลงอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ลงจอกี่เมตรครับเนี่ยจอใหญ่มากเลยนะ
คือผม
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ชอบดูหนัง
ยี่สิบสี่อ๋อแสดง
ค่ะ
ครับทำหนังกลางแปลงมาแล้วก็หยุดมาก็ตั้งนาน
ว่าไม่ใหญ่สุดดิ ของเฮียมี
ใหญ่วันนี้
เปลี่ยนมาเป็น
ใช่ป่ะผมเคยเห็นดูของเฮียอยู่
เวทีคอนเสิร์ต
โอ้อลังการมากเลยผมผมตามมา
ใช้ชื่อว่า ไอ เอส Sound and Light เป็นเวทีคอนเสิร์ตหนังกลาง
ตั้งแต่ศรีสะเกษ
ตอนแรกว่าจะเปิด
แปลงผมเริ่มต้นได้
ค่ะ
จะเปิดถึง
สองปีครับ
หลัง
สี่ทุ่มห้า
อ่า
จากที่จาก
ครับ
ทุ่มนั่นแหละ
เรื่องคอนเสิร์ตมาก่อน
ตำรวจมาเมื่อกี้ไว้
อ๋อครับครับ
ไม่ให้เปิดเพลง
อ๋อตามสถานการณ์
มันสถานการณ์ไม่ค่อยดี
ครับ
บางพื้นที่ก็ไม่ให้เลยนะ
ครับใช่ใช่บางบางหน่วยโดนยกเลิกนะครับถูกป่ะ
หนังกลางแปลงยุคใหม่นะคะแตกต่างจากยุคเก่ายังไงคะ
คือหนังกลางแปลงเท่าที่เคยมี
นี่ก็ให้ใช้ฉายได้
ครับ
มา
ก็ดีแล้ว
ค่ะ
ครับ
ในเมืองไทยเน้นกับระบบเสียงคือเขาฉายแค่สอง channel แต่ผมถือว่าเป็นเจ้าแรกที่ทำในระบบแยกเสียง
เฮีย เฮียถ้าเกิดสมมุติว่าฟอร์มนี้ผมอยากจะได้ไปฉายที่บ้านผมอะ
เจ็ดจุดหนึ่ง คือเหมือนดูหนังในโรงเลยครับ
บอกราคาได้ไหมครับ
อันนี้สี่หมื่นบาท
สี่หมื่นโอ้ ทุกวันนี้นะก็
มันจะมีแยกเสียง
อืม
ครับจะมี center
แล้วแล้วจอใหญ่สุดของเฮียเท่าไหร่ครับ
มีซับวูเฟอร์
สามสิบสองเมตร
มี front มี
สามสอง
surround
อ๋อ ระบบเจ็ดจุดหนึ่งใช่ป่ะ
ก็เรียกได้เต็มปากว่าเป็นหนังกลางแปลงยุคใหม่
ยุคใหม่จริงๆครับ
พี่โยธินเคลมเลยว่าที่แรกเจ้าแรก
นี่คือนี่คือเฮียโยธินนะครับเจ้าของเจ้าของหน่วยนะฮะเจ้าของหน่วย
ผมว่าผมจะทำเป็นเจ้าแรกในเมืองไทย
ทำ
ค่ะ
เฮียไม่ได้ทำอย่างเดียวนะผมผมผมดูเฮียอยู่คือเฮียไม่ได้ทำเฉพาะหนังใช่ป่ะเฮียจะมีทั้ง
กระแสตอบรับจากชาวบ้าน
งานหลักก็จะเป็นคอนเสิร์ตครับ
จาก
ครับ
เวทีคอนเสิร์ต
ที่
อ่าเห็นอยู่
ผม
งาน
ออกตาม
ผมไม่ได้มี
กาชาด
อ่า
งานทางนี้โดยตรงเพราะว่า
งานกาชาดสุรินทร์นี่เป็นเฮียเป็นเจ้าหนึ่งอยู่แล้วใช่ป่ะ
ผมจะมีงานหลักคือคอนเสิร์ต แต่ตอนหลังๆกระแสดีมากคือต้อง
อ๋อระบบเสียงนี่ใช้ได้เลยผมดู
สร้างหน่วยหนังขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเลยที่ไม่เกี่ยวกับคอนเสิร์ตเลย
อ๋อแยกกันไปเลยว่าคอนเสิร์ตก็คือคอนเสิร์ตนะหนังกลางแปลงก็เป็นหนังกลางแปลง
ใช่ครับ ครับ ครับ
ลงทุนไปเยอะไหมคะระบบเสียง surround รอบทิศทางขนาดนี้
อืม ก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะคือเริ่มต้นนะครับ
ทีมงานมีกี่คนครับเฉพาะ
บอกได้ไหม
ผมยังไม่ใหญ่
วันนี้ครับ
กี่หลักกี่หลัก
นะครับ
ทีมงานมีกี่คนครับเฉพาะ
เจ็ดหลักแน่นอนครับ
ฮะเจ็ดหลัก
เฉพาะวันนี้นะฮะ
ตอนนี้สิบสี่คน
สิบสี่คน
แต่ตอนนี้ถึงหลักแปดแล้วนะครับ
โอ้ โห
รถมารถมากี่กี่กี่คันเฮีย
เรามี option เพิ่มขึ้น
ล้อคันเดียว
ค่ะ
นะจอต้องใหญ่ขึ้น
สิบล้อคันเดียวเหรอ
ตู้คันหนึ่ง
ถ้าเป็นการฉายจริงนะครับในประเทศไทย
อ๋อ
ค่ะ
สามสิบสองเมตรของผมถือว่าใหญ่ที่สุด
ไอช่วงเมษานี่เฮียมีงานเต็มป่ะไอช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย
ที่ฉายจริงในตอนนี้
ก็เต็มเต็มไปถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ
พี่โยธินอ่ะบอกว่าตัวเองเป็นคน
ยี่สิบเจ็ดเลย อ๋อ
แต่แต่มี
สุรินทร์อุปกรณ์ขนมายังไงอะคะเดินทางมาไกลมากเลยนะมาถึง
ที่ที่ยกเลิกไป
วัน
ชลบุรี
ก็ประมาณสี่ห้างาน
ทั้งหมดมาสี่คันรถครับ
สี่ห้างาน
สี่คันรถ
ครับ
พรุ่งพรุ่งนี้ยังมีบุ๊กงานป่ะครับ
นะฮะ
พรุ่งนี้บุ๊กงานมีป่ะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปที่ขออะ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ที่ขอรภูมิ
เขตที่ขอ
เวลาที่ฟ้าฝนมันไม่เป็นใจฝนตกอย่างเงี้ย
สองวัน
อ๋อ
เรามีวิธีการรับมือยังไงบ้าง
อืมเหตุการณ์แบบนี้ผมผมเคยชินแล้ว
ครับ
ชินแล้ว
เพราะว่า แต่หลักๆเราก็จะมีเต็นท์มีผ้าใบคลุมไว้ถ้าฝนไม่แรงลมไม่แรงมาก
เขตสิบแปดโดนยกเลิก เขตบุรีรัมย์โดนยกเลิกหมด
เราก็ยังฉายปกติครับ
ครับ
เขตบุรีรัมย์ฉายไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อบัตรหรือว่าซื้อตั๋วนะครับ
นี่เป็นไอ เอสภาพยนตร์นะครับ ไอ เอส หนังสุรินทร์ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า
ครั้งนี้เป็นการจัดแฟนมีตติ้งครั้งที่สอง
ศูนย์แปด หนึ่งแปดเจ็ด
ครั้งที่สองครับ
หก
ที่จังหวัดชลบุรี
เจ็ดห้าสามศูนย์นะครับ
จังหวัดชลบุรีครับ
ค่ะ เป็นยังไงกระแสตอบรับดีมาก
ที่
เอฟซีเอ
ขนาดไหน
ก็ครั้งแรกนี่ผมจัดที่บางกรวยครับกระแสตอบรับดีมากครับ
ฟซี เอฟซีมาขอถ่ายรูปนะครับคือ
อืม
คนก็ประมาณสี่ห้าพันคนได้ช่วงกลางคืนจากครั้งนั้นมาก็แล้วก็มีการซาวเสียงครับว่าเออสนใจอยากจะมีครั้งที่สองไหม
โห ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำคอมเมนต์อะไรมาต่างๆเยอะมากครับบอกว่าให้มีหนังกลางแปลง ไอ เอส ภาพยนตร์นี้อยู่จังหวัดสุรินทร์ทำไมถึงได้มาฉายที่นี่เพราะว่าแหล่งตรงเนี้ยซึ่ง
นี่เป็นการทำงานของไอเอส ภาพยนตร์นะฮะดูดู
ค่ะ
ดูการทำงานแบบอลังการมากครับ
คนอีสานจะมาทำงานเยอะ
แล้วก็มีการซาวเสียงมาแล้วว่าอยากดูที่นี่
สี่หมื่นนี่โคตรคุ้มเลยครับ
ใช่ครับ
นี่เราเน้นสนุกครับเน้นสนุก
ดูดูดูระบบเสียงก่อนนะฮะ
นานๆจะได้เจอกันทีนะฮะ
นี่เป็น power ของ ไอ เอส ภาพยนตร์นะครับกิฟ
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นแฟนคลับแล้วก็มารอตั้งแต่เช้าเลยมาจากไหนคะ
ระบบกิฟ ที่ผมเห็นน่าจะเป็นกิฟทั้งเซตนะฮะ
มาจากอำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญ
ชอบในระบบเสียงไอ้จะต่างจากหน่วยอื่นใช่ไหมครับ
อันนี้คือที่เห็นนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าจะแยกเสียงเป็นระบบ surround จุดเจ็ดจุดหนึ่งใช่ไหมครับ
มาจากไหนกันคะ
มาจากระยอง
เฮียครับไอใช้หัวจ่ายของเฮียใช้กี่ลูเมนครับ
เคยมาดูก่อนหน้านี้ไหม
ไออันนี้ครั้งแรก
ครั้งแรก
แต่ติดตามทำไม
หมื่นห้าพันลูเมน
ทำไมถึงชอบดูหนังกลางแปลง
ครับ โอ้สุดยอดสุดยอด
สนุกดี
สนุกดีได้อรรถรส
มัน ใช่ครับ
อย่างเงี้ยหรอมันไม่มีที่ไหนเหมือน
ครับ
สุดเลยสุดสุด
นี่ก็เป็นมิติใหม่นะครับจากหนังกลางแปลงในระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง
ไอ้ที่ฉายนี่คืองาน meeting ป่ะครับใช่ป่ะไอ้ที่ฉายใช่ป่ะ
ว่าจะสามารถทำได้จริงหรือเปล่า
meeting อยู่ที่อ๋อ
และเมื่อตะวันเริ่มตกดินผู้คนต่างทยอยเดินทางมาเต็มพื้นที่บางคนมาเดี่ยวบางคนมาเป็นคู่บางคนมาเป็นกลุ่มคณะและก่อนที่หนังจะเริ่มฉายจะมีการเปิดเพลงจากเหล่าดีเจที่มาให้ความสุข
อันนี้มาบุกการทำงานของ ไอเอส ภาพยนตร์นะครับ ติดต่อเบอร์โทรที่ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก เจ็ดห้าสามศูนย์
พื้นที่ว่างเปล่าก็กลายเป็นฟลอร์เต้นรำ
นะฮะเฮียโยธินรอรับสายท่านอยู่ทุกๆคนนะครับ
และเป็นพื้นที่ร่วมสนุกของผู้คนไปโดยปริยายคุณผู้ชมความสนุกกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะเขาบอกว่าเสียงเพลงที่ดังอยู่ข้างหลังเนี่ยระบบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่ง
ลำโพงใช้ของกิฟต์หมดหรือเปล่า ลำโพงใช้ของกิฟต์ทั้งหมดป่ะครับ ของกิฟต์หมดเลยอ่ะอ๋อสุดยอดจริง
จริงหรือเปล่าไปพิสูจน์พร้อมๆกันเลยเมื่อได้เวลาหนังฉายความสนุกของฟลอร์เต้นรำได้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นโรงหนังกลางแจ้ง ที่ทุกคนสามารถเลือกที่นั่งได้ตามใจ บางคนนอน บางคนนั่ง บางคนยิ้ม และสนุกไปกับหนังกลางแปลงยุคใหม่ ประหนึ่งอยู่ในโรงหนังชั้น วี ไอ พี คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ หนังก็เริ่มฉายไปบางส่วนแล้วค่ะ เดี๋ยวมาถามพี่โยธินกันต่อว่ามีวิธีการเลือกหนังยังไงบ้าง
หนังที่ฉายในงานก็หลักๆก็คือผมต้องเน้นทางด้านระบบเสียงไว้ก่อน
ค่ะ
ครับประเภทหนังซูมหรือว่าหนังที่คุณภาพที่ไม่ได้ก็คือผมจะไม่ฉายเลย
ไม่เอาเลย
ใช่ครับคุณภาพเสียงต้องได้ที่ชัดเจน
ค่ะ
ในพิธีประโลหิมาจากการยอมแพ้
ถ้าเกิดว่าเป็นหนังเนี่ย มันก็จะต้องมีเรื่องของลิขสิทธิ์เข้ามา
ครับ
ของเรานี่ถูกลิขสิทธิ์หรือเปล่า
หนังของผมนี่ก็ทำสัญญากับเจ้าของบริษัทลิขสิทธิ์โดยตรงครับแล้วก็เรามีลิขสิทธิ์ฉายได้ทั่วประเทศครับทุกจังหวัด
ค่ะ เราถูกลิขสิทธิ์
ถูกลิขสิทธิ์ครับ
ฉายได้แน่นอนไม่มีใครตามมา
ฉายได้แน่นอนครับใช่ครับถูกต้อง
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวใบตองขอตัวไปดูหนังก่อนนะ
ครับผม
เพราะว่าหนังเริ่มฉายแล้วกำลังสนุกเลยวันนี้ขอบคุณพี่โยธินมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับครับผม ครับผมครับ
ถึงแม้หนังกลางแปลงในบ้านเราแทบจะหาดูไม่ค่อยได้แล้ว แต่นี่เป็นหนังกลางแปลงที่คุณโยธินตั้งใจทำเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์และอนุรักษ์หนังกลางแปลงไม่ให้สูญหาย โดยหาวิธีการต่างๆที่สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย นี่แหละเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจ อยากที่จะสืบสานให้ลูกหลานเสมือนเป็นความสุขเคลื่อนที่ให้สำหรับคนที่อยู่ไกลบ้าน ถึงแม้ว่าจะเป็นความสุขเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่มันจะเป็นความทรงจำที่มีความสุขอยู่เสมอค่ะ ตื่นตา แปลกใจ และเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่เราไม่คุ้นชิน นี่แหละ
ขอบคุณพิธีกรนะครับคุณใบตอง กับรายการโอโหไทยแลนด์นะครับไทยรัฐทีวี คุณผู้ชมมากันแล้วหาที่นั่งกันเลยนะครับวันนี้ภาพยนตร์ฉายเร็วหน่อยนะครับนะเนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่ให้เปิดเพลงนะครับ
นี่เป็นการทำงานของ ไอ เอส ภาพยนตร์นะครับ โดยเฮียโยธินนะครับ สุดยอดครับ เจ็ดจุดหนึ่ง ครับ เพิ่งเคยสัมผัสครับ พูดตรงๆครับ
ไอ เอส Sound Digital Dolby Surround เจ็ดจุดหนึ่ง
ครับ
พอความสุขใจครับ
ដើម្បីប្រទេសជាតិរបស់យើងនិងប្រជាជនលោកនាយកុំចោលពួកខ្ញុំ
บอกตรงว่าสุดยอดครับระบบเสียงสุดยอดมาก
จะไปกินหัวมันมีมาเนี่ยแค่นี้ละ
เอามึงเสร็จแล้วหาดเมียชัดเลยเนี่ย
กูย่อมมันแสดงโทรศัพท์มีจริงไม่เคยย่อมหรอกเป็นที่แล้วเลือดครบปาก
เนี่ยเจ้านะ
กูนี่ละ เออกูจะมาไปหาพระที่พ่อตาเพียงได้ไหม
ถามซกถามแทรกถามจู่ถามจี้โอ้
สะพานไม่ให้ขามหนทางไม่ให้ยางกลางไม่ไหว
สนุกภาพยนตร์ยาวมาตอนครับ
เนาะถ้าเป็นพ่อคอยว่าสั่น
ภาพยนตร์แนวตลก
ก่อน
บูฮา
เล่นแม่กูซะแล้วไอ้เหี้ย
ผลงานโดยหม่ำจงบก คุณผู้ชมมากันเลยหาที่หนึ่งนะครับ วันนี้ขัดใจวัยรุ่นนิดนึงนะ เดิมทีว่าจะแหน่แดนกันยาวเลยนะนะ ก็สะดุดนิดนึงครับนะเอาเป็นว่าดูหนังกันเลยนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวได้ร่วมสนุกกันแน่ฮะ
มาจอขยมนะ
ช่วงนี้สถานการณ์โรคระบาดก็
ไอ้หน้าหาดมันเป็นใครวะ
ยัง หนักหนาสาหัสขึ้นอยู่ บางพื้นที่นี่ก็มรสพไม่ให้มีเลยนะครับ ที่นี่ก็กราบขอบคุณไปอย่างสูงนะครับไปยังเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับฝ่ายปกครอง ที่กรุณาอนุญาตให้ภาพยนตร์เรามาสนุกฉายดีวันนี้ได้ด้วยนะครับ วันนี้สมโภชงาน
เดี๋ยวไว้
ฉลองซุ้มประตูนะครับบ้านโพนทา
อันทิ้งจังหวะนิดนึง
เย็ดกัน
แล้วแต่มึงจะแยกใครก็แยกแล้วกัน
สุดยอดระบบเสียงครับตั้งแต่เคยดูมาเนี่ยก็ ใช้ได้เลยฮะ
เชดเค ขาชื่อแก้วมาจากสุพรรณ
ไอ้แก้วไม่เจอมึงตั้งนานดีใจว่ะ
ครับ ฉันจำอะไรไม่ได้ตั้งแต่เด็กฉันก็แค่อยากรู้เรื่องราวของตัวเองในอดีต
พวกคนเถื่อนไร้สังกัด
เองจะเป็นอะไรก็เป็นเพื่อเราสองคนอยู่ดี
วันนี้ชมภาพยนตร์ไทยตลกเป็นเรื่องแรกครับ
อ่างทองหรือว่าสิงห์
ภาพยนตร์ไทยที่ทำรายได้สูงสุดในรอบปี อี ดี เอ็ม ซิ่ง แต่เติมเข้ามาเลยนะครับหนังวันนี้สนุกทั้งนั้นนะครับ
ข้าจะเลือกเกิดสงคราม
หนังไทยก็แนวตลกครับถ้าหนังฝรั่งนี่ก็แนวบู๊ครับ
พิมข้าทำตามสัญญาแล้วไง
มันไม่สำคัญหรอกว่าพ่อเจ้าจะเป็นใคร มันอยู่ที่
ส่วน เอฟ ซี ที่สนใจเสื้อแฟนคลับนะครับ ติดต่อด้านหลังได้เลยนะครับ
ดาบจะนำพาเองให้ค้นพบ
มีเสื้อยืดเสื้อโปโล
ถึงเวลานั้นเองจะต้องเลือก
อันนี้จอใหญ่นะครับจอใหญ่มากๆครับ
กลางทุ่งนาเลยนะครับจอ ยี่สิบสี่ เมตรครับ เครื่องฉายระบบเลเซอร์ ถึงแม้ว่าจะจอใหญ่นะครับแต่ระบบภาพนี่ชัดเจน
ไอ้แก้วเพราะยังไงเองก็คงไม่ขโมยของข้าหรอก
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตถ่าย
เอาชนะความกลัวในใจตัวเองให้ได้ ฝากกดติดตามเพจไอเอสภาพยนตร์นะครับ ไม่ว่าจะคิวงานทางด้านหนังกลางแปลงหรือว่าจะเป็นคอนเสิร์ต หรือว่าจะดูคลิปวิดีโอก็ช่อง YouTube ครับ ไอ เอส ภาพยนตร์ นะพิมพ์คำว่า ไอ เอส ภาพยนตร์เดี๋ยวเห็นเลยนะ
แล้วลำโพงใช้ดอกกี่นิ้วนี่
ขอบคุณไปอีกครั้งหนึ่งนะครับไปยังคณะกรรมการหมู่บ้านนาโพธานะครับ
ฮะ ยี่สิบเอ็ดอ๋อ
จำของฉันกลับคืนมานะ
ท่านผู้นำชุมชนครับท่านผู้ใหญ่เอื้อน
อ๋อไอ้บ้านะครับเบอร์ยี่สิบเอ็ด
ขอสักครั้ง
นะครับ ท่านผู้ช่วยบุญฤทธิ์ผู้ช่วยสมชาย
สุดยอดสุดยอด
และก็สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับคุณอนันต์คุณธนงศักดิ์
ฮะ อ๋อ ไอบีมมาไม่ทันตอนที่เปิดซาวน์นะฮะ
สารวัตรกำนันนะครับคุณอิทธิชัยครับแล้วก็คุณจำไรนะ
ไอบีมของใครอ่ะ
การอาสาหมู่บ้านครับ
ของใครอ่ะ
และก็ที่ลืมไม่ได้คือพ่อครัวแม่ครัวครับ
อ๋อละ
ดูกันยืนครับ
ไอเอสภาพยนตร์ไม่ใช่เฉพาะมีหนังกลางแปลงอย่างเดียวนะฮะ
เครื่องมือก็มีทำไมใช้ปากทำวะ
อันนี้เขาเรียกว่าฟิวชั่นจ้า
ฟิวชั่นคืออะไร
การผสมผสานระหว่างโอเปร่าอะคาเปล่าและสไปรูลิน่า
สาหร่ายหรือเปล่าวะ
ถึงจะเป็นสาหร่ายแต่ก็เป็นสาหร่ายที่ขึ้นอยู่บนรางระนาด
โอ้โห
อ้าวมโหรีรั่ว วงของเราเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็สืบทอดมาอย่างยาวนานตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ สมัยก่อนวงของเราชื่อว่าคิกาบูได้เดินทางไปแสดงไกลถึงประเทศจีนต่อหน้าจินซีห้องเช่า
ห้องเต้
ก่อนเป็นห้องเต้เคยอยู่ห้องเช่ามาก่อน
นี่กูไม่เคยรู้เลยเนี่ยว่ามันลำบากมาก่อนนะเนี่ย
และต่อไปก็คือเพลงระบำมา คิกาบูได้โลสำเภาข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปถึงประเทศอังกฤษได้ไปเล่นต่อหน้าพระพักตร์อลิซาเบธพระนางเจ้านั้นทรงชอบมากให้มาหลายปอนด์
เงินเหรอ
ขนมปัง ทุกวันนี้ยังเหลืออยู่เลยจ้ะแบ่งไปกินหน่อยไหมจ๊ะ
เอาไปให้ปลาสวายแดกเลย
เพลงต่อไปกระต่ายเต้น หลังจากนั้นคิกาบูก็นั่งรถไฟไปยังประเทศญี่ปุ่นโชกุนชอบมากถึงกับยกนิ้วให้
อ๋อนิ้วโป้ง
นิ้วกลาง
ไอ้เขาด่าแล้ว
เขาด่าแค่เพลงแรกแต่พอเพลงที่สองท่านก็เมตตาให้มาหลายเยน
เงินอีกแล้ว
น้ำแข็งก้อน ทุกวันนี้ยังเย็นเหงือกอยู่เลยจ้ะ
เออนั่นไงกูเริ่มเสียฟันแล้ว
และเพลงต่อไปพม่ารำขวัญ แล้วเราก็ได้เดินทางไปยังกรุงหงสาว วดีและเล่นต่อหน้าพระเจ้าแปร
แปร
ท่านมีพี่น้องห้าคนแปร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 
โอ้โหนี่มึงรู้เนี่ยว่าเขามีพี่น้องเยอะขนาดนี้
แล้วเราก็เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลกลับไปยังสแกนดิเนเวีย
เฮ้ยพอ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 โอ้โหประวัติเองเยอะเหลือเกินเนี่ยเมื่อไหร่เขาจะได้ฟังเพลงวะเนี่ย
ฉันเตรียมมาห้าเพลงฉันเล่นจบไปแล้วจ้ะ
อ๋อจบหมดแล้ว จบแล้ว มัวแต่ฟังตลกเพลินเลยเนี่ยกูลืมฟังเพลงเลยอ่ะ
อันนี้เป็นระบบเสียงของไอ เอส นะครับ
สนุกใช่ไหมล่ะ
ลำโพงรอบ
อุ้ย
ทิศทางนะครับ
ไอ้ลูกสาวคนเล็กของแม่จันเนี่ยนะ ก็ดูมันตลกตลกกันนะ อืม
อีเหลียม สงสัยเองจะไม่ได้คะแนนแล้ว
ขออนุญาตถามได้ไหมเคยดูหนัง หน่วยนี้ปะ ไม่เคยดู
เออนี่ และแม่แรมเนี่ย
อันนี้ครั้งแรกใช่ปะ ไอเอสภาพยนตร์เนี่ยนะ
เล่นดนตรีไทยอย่างเขาได้หรือเปล่าล่ะ
เป็นไงบ้าง
เฮ้ย อีเหลียม
ฉายดีปะ
ในเมื่อเองไม่ได้คะแนนแล้วก็
ชัด
ตักคะแนนพี่สาวเองซะเลย
อ๋อชัดเจน อันนี้บ้านอยู่แถวนี้ปะ อ๋อ ก็มาไม่ไกล
พี่แรมจ๊ะ เชิญทางนี้หน่อยจ้ะ
พยายามมาถาม เอฟซีของไอ
เอาสักหน่อยไหมล่ะ
เอส หลายๆคนนะ <laughs> อันนี้ดูสังเกต
มาเถอะจ้า
อืม
เออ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 โอเค
ต่อไปพี่แรมจะร่วมโชว์ด้วยจ้ะ อะไรของเองให้เลี้ยง พี่แรมไม่ต้องกลัวหรอกนะพี่แรมอ่ะเก่งจะตายทำได้ทุกอย่าง เพลงนี้ดนตรีไม่ต้องจ้ะ
นี่เป็น ยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งครับ
และบทเพลงต่อไปก็คือเพลงลาวดวงเดือน
น้องชายนะฮะ หัวใจมิตีน on the way นะครับ
ให้เกียรติทำดนตรีประกอบโดยพี่
นี่ มาดูการทำงานของเขา
แร
<laughs> นะครับ
ม พร้อมนะจ๊ะ
ไอเอสภาพยนตร์ก็จะมีขายเสื้อ
โอ้
ขายของที่ระลึกในในในหน่วยนะฮะเนี่ย
ละน้อ ดวงเดือนเอ่ย เอ้าพี่แรมดนตรีประกอบล่ะ
อืม
แบบจึงโป๊ะจึงชิงโป๊ะอย่างเงี้ย อ่ะเอาใหม่นะ โอ้ละน้อ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว้า รักเจ้าสาวคำพวง โอ้ แล้วน้องพี่ขอ ลาลวงอกพี่ เป็นห่วง
คนดูเยอะนะครับไม่ไม่ใช่น้อยนะวันนี้ดู
ดวง
รอบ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 ด้านแล้วรอบข้างนะครับ คนดูเยอะนะครับ
โอ้ละน้อง ดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว้ารักเจ้าสา คำดวง โอ้ดึกแล้ว ที่เธอลาลวงอกพี่เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ย
โอ้โหโอ้โห สุดยอด สุดยอดจริงๆ ไม่น่าเชื่อเลยโอ้โห
ขออนุญาตถามด้วยครับเนี่ย เป็น เอฟ ซี ไอเอส
เออผู้ใหญ่จ๊ะ
ป่ะ อ๋อเห็นเห็นใส่เสื้อ
ฮะ
แล้วตัดสินใจได้หรือยังว่าจะเลือกใคร
<laughs> เคยดูบ่อยไหมเดี๋ยวนี้ บ่อยใช่ป่ะ
คือฉันน่ะนะ
อ๋อ
รู้ใจลูกชายฉันดี
อันนี้อยู่แถวนี้ป่ะครับ
มันชอบผู้หญิงที่เรียบร้อยและก็อ่อนหวาน
รัตนะ อ๋อมาดูนู่นเลยเหรอ
ไอ้ความจริงมันก็
อ๋อตามมาดูเลย
น่าจะเป็นไอ้แรมอะนะ
อ๋อมอไซค์ตามมาดูเลย
แต่เสียดายนิดเดียวอ่ะมันดันมีกระปุกกระปิด้วยเมื่อกี้เนี่ย
สุดยอดสุดยอด
โอ้ยผู้ใหญ่นั่นอีเลียมันแกล้งนางแรมจ้ะความจริงแรมเขาเรียบร้อย
เป็นไงระบบเสียงเขาดีป่ะ ดีใช่ป่ะอ๋อระบบเสียงแสงสีดีนะ
โอ้อีเลียมันแกล้งแล้วเนี่ย
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่ไม่ได้ละเมื่อกี้มันมี เออเอาเป็นว่าฉันเลือกเออ